แล้วทุกเรื่องของ ไอ ทีจะเป็นเรื่องง่ายๆ
จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายและเจอกันในความฝัน เห็นบูวี่ร้องเพลงอย่างนี้นะคะบูวี่เชื่อว่าใครที่ฟังเนี่ยก็น่าจะร้องตามกันได้นะคะ และวันนี้ค่ะในช่วงคลิกฟันนะคะบูวี่จะพาคุณไปพูดคุยกับศิลปินเจ้าของเพลงนี้ค่ะ นั่นก็คือวง Singular นั่นเองถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปหาเขากันเลยดีกว่า และตอนนี้นะคะบูวี่ก็อยู่กับวง Singular แล้วนะคะซินและก็นัทค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธอ กับฉัน
เป็นยังไงบ้างคะกับปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้นะคะเรียกได้ว่าวง
ยัง
Singular เนี่ยประสบความสำเร็จมากนะคะ รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่เอ่อสิ่งสิ่งที่พวกเราอยากจะแชร์ออกไปเนี่ยมีคนชื่นชอบ
อืมคาดคิดไว้ไหมก่อนทำเนี่ยได้ได้หวังไว้ไหมว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนี้
อ่าครับ
อืมไม่ไม่ได้คิดถึงขั้นนี้เลยครับแค่แบบทำอยากทำสิ่งที่เรารักออกมาแค่นี้ครับแล้วก็แบบอาจจะมีกลุ่มคนกลุ่มคนเล็กๆเนี้ยครับฟังเพลงเราก็ดีใจแล้ว
อืมไม่เล็กนะ
ที่แบบ
<laughs> ไม่เล็กนะ ไปที่ไหนก็ได้ยินตลอดเลยนะคะ ก็ได้ได้ยินว่าได้รับรางวัลมาหลายรางวัลด้วยใช่ไหมคะเป็นรางวัลอะไรบ้างคะ
ครับ ก็เอออย่างล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้เลยคือ Intensive Watch ครับก็คือเป็นเหมือนเป็นสถาบันจัดจัดอันดับเพลงที่มีการเปิดมากที่สุดในปีในแต่ละปีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่แล้วแล้ววงเราก็ได้ได้มาจากเพลงเบาๆที่เปิดเปิดเยอะที่สุดในปีที่แล้ว
น่าจะ ได้ ค่ะ
มีมีรางวัลของก็ส่วนมากจะเป็นคลื่นคลื่นวิทยุหรือว่าเป็น
อืม
อ่ารายการต่างๆที่ที่จัดจัดจัดรางวัลอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ จุดเด่นของวง Singular เนี่ย คิดว่ามันคืออะไรคะที่แบบดึงดูดให้ให้เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆขนาดนี้
อืมจริงๆถ้าถามเราสองคนเราก็เราก็ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบที่ผลงานเพลงของพวกเราอะครับ
พูดถึงเพลงที่แบบฮอตมากคือเพลงเบาๆเนี่ยนะคะอย่างเพลงนี้เนี่ยตอนที่แต่งแต่งเพลงเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ตอนที่แต่งเองเนี่ยได้ได้แบบได้แรงบันดาลใจอะไรคะมันถึงได้ออกมาเป็นเพลงนี้
ครับก็ก็เพลงนี้ซินซินเป็นคนแต่งครับเนื้อร้องทำนองแล้วก็เอ่อแรงบันดาลใจที่ได้เนี่ยก็ได้มาจากเรื่องของเพื่อนๆเนี่ยแหละที่เอามาปรึกษาเราปัญหาความรักอะไรเงี้ยว่าแบบทำไมไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยสมหวังสักทีอะไรเงี้ยก็ซินก็เลยแต่งเพลงนี้เหมือนกับเอ่อจะบอกเพื่อนๆว่าเออลองค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆรักกันละกันอะไรเงี้ย
อืม นอกจากเพลงเบาๆเนี่ยก็คือวง Singular ก็ยังมีเพลงอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบสบายๆเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพลงเพลงที่แบบคิดว่าชอบมากที่สุดแล้วก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นแบบมันตรงกับความเป็น Singular มากที่สุดเนี่ยใช่เพลงเบาๆปะหรือเป็นเพลงอื่น
อืมยังไม่ใช่ครับคิดว่าน่าจะเป็น
อืม
twenty-four seven นะ
อ่าก็คือคือซิงเกิลแรกของพวกเรา ยี่สิบสี่เจ็ด ครับก็
ค่ะ
ก็เป็นเป็นเป็นเหตุผลที่เลือกเป็นซิงเกิลแรกด้วยแหละเพราะว่าเหมือนกับ
เพราะว่าชอบมากที่สุด
เอ่อเหมือนกับมันมัน present วงเราได้ดี
เป็นตัวตนมากที่สุด
อืม
ที่สุดอะไรเงี้ยครับ
เล่าคร่าวๆได้ไหมคะว่าเป็นเพลงอะไรประมาณไหน
อ่า
ดนตรีของมันนะครับจะเป็นออกเป็นบอสซาโนวาอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ใช่ก็แบบมีลายแจ๊สอะไรเข้ามาเหมือนที่ผมชอบอะไรเงี้ยแล้วก็มิซินก็จะชอบพวกอะคูสติกอะไรเงี้ยครับก็มา
อืม
ใช่ใช่
ใส่ในเพลงนี้
ก็คืออืม
เลยเหมือนแบบเป็น แนวที่เราชอบทั้งคู่ลงมาอย่างลงตัวที่สุดนะครับ
ใช่ถ้าถามว่ามันมัน present วงเราได้ยังไงเนี่ยก็คือเหมือนกับ วงเราเนี่ยจะ พยายามเอาเอาดนตรีหลากหลายแนวมาผสมกันในหนึ่งเพลงอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะค่ะ
อืม
คิดว่าเพลงนี้เนี่ยน่าน่าจะเอ่อสื่อถึงสิ่งเหล่านี้ได้
อืมค่ะอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของไอทีนิดนึงคือปกติแล้วเนี่ยเราเราเล่น Facebook บ่อยไหมเราแบบเข้าไปพูดคุยโต้ตอบกับแฟนเพลงเยอะไหมคะ
ก็ทุกวันนะครับเราก็แบบเดี๋ยวนี้มันก็ง่ายครับมี บี บี มี iPhone เนี่ยฮะก็สามารถเข้าไปตอบเข้าไปอ่านได้ครับ
ค่ะ
ใช่คือเวลาเราไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดหรือไปที่ไหนเนี่ยเราก็สามารถแบบ
ผม
เอ่อสื่อสารกับแฟนเพลงได้เดี๋ยวนั้นเลยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วนอกจาก
อืม
Facebook แล้วเนี่ยพวกแบบของไอทีอื่นๆหรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆเนี่ยมีเล่นอะไรบ้างไหมคะ
ก็เอ่อของวงเราเนี่ยก็จะมี Twitter แล้วก็มีเว็บไซต์หลักอ่าซึ่งซึ่งซินก็เป็นคนออกแบบเหมือนกันครับก็
ค่ะ ค่ะ
เออเป็นเป็นช่องทางในการพูดคุยสื่อสารกับแฟนเพลงส่วนมาก
แล้วในเรื่องของการทำงานนะคะการทำเพลงแต่งเพลงอย่างนี้มีใช้เทคโนโลยีอะไรเจ๋งๆเข้ามาช่วยบ้างไหมคะ
ครับก็จะเป็นเรื่องโปรแกรมมากกว่าในการทำเพลงไงครับมันจะมี
ค่ะ
plug-in มีซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยครับที่แบบเราทำให้ได้เสียงแปลกๆหรือเสียงที่เราต้องการ
ใช่ใช่
ครับก็จะแบบง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะครับ
อ
อืมื ใช่ก็ถ้าถ้าอย่างของซินเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแต่งเพลงอะไรเงี้ยแบบอย่างอย่างบางทีเราเรานึกเมโลดี้หรือนึกคำอะไรที่มันแบบว่าดีๆออกอะไรเงี้ยเราก็ต้องรีบอัดเก็บไว้
ม ค่ะ โบทราบมาว่าอย่างนัทเนี่ยก็เอ่อสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เพราะว่าคุณพ่อครับเป็นวิศวกรเหมือนกันเนี้ยครับก็เลยแบบเออได้
อืม
สืบเนื่องต่อมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชอบชอบ
ค่ะ
ขับรถชอบเอารถไปแต่งหรือไม่บางทีแบบมี งานมอเตอร์โชว์นะครับก็ชอบไปดูแบบเทคโนโลยีของรถรุ่นใหม่ๆเงี้ยครับของญี่ปุ่นน่าจะเป็นเรื่องไฮบริด
อื
ใช่แบบมาแรงมากถ้าเป็นฝั่งยุโรปเป็นตัวส่วนใหญ่เขาจะพัฒนาเรื่อง
ม อืม
เกี่ยวกับเครื่องดีเซลของยุโรปนะฮะมันจะแบบ
ค่ะ
มาแรงมาก
วันนี้นะคะรายการ Click IT นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งนัทแล้วก็ซินมากเลยนะคะจากวง Singular นะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะก่อนจากกันเรามีนี่ด้วยนะคะเป็นนิตยสารเกี่ยวกับเรื่องของ
ับ ครับ
ไอ ที นะคะ My Mobile แล้วก็ My Tablet นะคะแล้วก็ Notebook Plus นะคะเอาไว้ไปอ่านกันอัปเดตเรื่องของ ไอ ที นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าเธออยู่ไกล
และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ Click IT แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจากกันนะคะ ขอฝาก Facebook ของทางรายการนิดนึงนะคะ เป็นแฟนเพจนะคะ ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ช่วยฝากกันเข้ามาคลิกไลค์กันเยอะๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ที แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยก็เข้ามาโพสต์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีทางทีมงานตอบให้ค่ะ และต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแห่งนี้ที่เอื้อเฟื้อการถ่ายทำด้วยนะคะ ร้าน แฮปเดนูพัฒนาการ ห้าสิบสาม ค่ะ แล้ววันนี้นะคะทางรายการก็ต้องขอขอบคุณข้อมูล ไอ ที ดีๆนะคะ จากนิตยสาร My Mobile และ My Tablet นะคะ และนิตยสาร Notebook Plus นะคะ แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทู บี เมน ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท โน้ตบุ๊กแปดแปดแปด ดอท คอม ด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามเกมสนุกๆลุ้นรับของรางวัลช่วงท้ายรายการเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้บูวี่ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันเสาร์เวลาเดิม แปดโมงห้าสิบห้าถึง เก้าโมงยี่สิบ ทางททบห้า แล้วทุกเรื่องของ ไอ ที จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณนะคะบูวี่ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คิดถึงใคร
คำถามประจำสัปดาห์นี้คือ ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องไหนประทับใจคุณที่สุด ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบกันเข้ามาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งสี่สี่สอง สิบ ข้อความแรกที่ตอบเข้ามา ก็จะได้รับนิตยสาร My Mobile และ My Tablet ส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ
ตอนนี้เรามีซิงเกิลล่าสุดคือ Some Other Day ก็เป็นเพลงที่ เราได้มีโอกาสที่ดีไป featuring กับวงเดปาเปเป้ที่เป็นวงวงอะคูสติกของญี่ปุ่น ก็ยังไงฝากติดตามด้วยละกันครับ
ชาร์จแบตโน้ตบุ๊กให้เต็ม เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่กันนะคะ